สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับแบรนด์พรีเมียมคาร์นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับได้เป็นในส่วนของ Honda Accord นะครับปี 2011 นะครับจด 12 นะครับเป็นตัว 2.0 EL นะครับรุ่นท็อปสุดเลยเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับคันนี้นะครับทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ในราคา 410,000 บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็น หน้าโฉม generation ที่ 8 นะครับคันนี้นะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมแบบ 2 เส้นนะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับก็ได้แค่ล้างเบื้องต้นธรรมดาทั่วไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับเป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่งให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ได้ในส่วนของชุดแต่งนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันเลยนะครับเป็นรถเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะครับเดิมแท้ทั้งคันนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อและยางคันนี้กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับอลลอยนะฮะเดิมแท้จากโรงงานขอบ 17 นะครับเป็นแม็ก5รูนะฮะเป็นแม็กเดิมแท้โรงงานแม็ก5รูนะครับส่วนยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะ Bridgestone ปี 2021 เลยนะครับเป็นยางใหม่นะครับสัปดาห์ที่ 18 นะครับรหัสยางคันนี้ 225/50 R17 นะครับเป็นยางใหม่ๆดอกยางพร้อมใช้งานได้อีก 1-2 ปีสบายๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับอาจจะเลอะเปื้อนเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งเลยเป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือว่าทำความสะอาดเลยนะครับก็เป็นซุ้มล้อเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตนะครับกระจกนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของมือเปิดคันนี้นะครับได้เป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นตัวไขนะครับเช่นเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเช่นเดียวกันนะครับความหนาประมาณ 80% นะครับเสา A B C นะครับจะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมทั้งหมดนะครับเป็นเสา A B C เดิมแท้จากโรงงานนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งคันคันนี้สวยมากนะครับเป็นรถพรีเมียมคาร์ระดับผู้บริหารนะครับที่เปิดตัวออกมานะครับ ราคา 7 หลักนะครับล้านกว่าเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางเพชรยนต์ของเรานะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง 410,000 บาทเท่านั้นนะครับโหบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับรถแบรนด์นี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นแบรนด์แข็งมากๆในประเทศไทยเรานะครับมาดูในโฉมของด้านหลังกันนะครับดีไซน์ก็ยังดูทันสมัยนะครับแล้วก็ดูเป็น premium car นะครับที่น่าใช้งานนะครับรถระดับผู้บริหารใช้นะครับชุดโคมไฟท้ายนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเล็กน้อยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับมีในส่วนของสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์เล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง4จุดครบถ้วนเลยนะฮะ4จุดครบถ้วนเลยนะครับนะแล้วก็ด้านบนนี่จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับพร้อมไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้จากตัวรีโมทเช่นเดิมนะครับกดค้างไว้นะครับเด้งขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างภายในกันนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับ Honda Accord เนี่ยเป็นรถที่มี body ขนาดใหญ่อยู่แล้วนะฮะ ในบรรดาของรถเก๋งนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงก๊อฟนะครับกระเป๋าเดินทางนะครับสามารถเก็บได้สบายๆเลยนะครับเบาะด้านในนะครับฝั่งด้านหลังนะครับก็สามารถพับได้ด้วยการดึงนะครับจุดนี้นะฮะดึงแล้วก็สามารถพับเบาะด้านในได้ปกติเลยนะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของถาดรองพลาสติกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับยางอะไหล่เนี่ยมีให้ครบถ้วนนะครับตัวยางอะไหล่เนี่ยล้อจะเป็นแม็กเช่นเดิมกับด้านนอกนะครับจะไม่ใช่ล้อกระทะนะฮะแล้วก็ในส่วนของรอยซีลทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับรถสวยๆสีเดิมๆนะครับสวยมากนะครับโครงสร้างดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ premium car ที่น่าใช้นะครับรอยซีลรอยเชื่อมนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับชัดเจนนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับรอยซีลเนี่ยเล็บจิกเข้านะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับฝากระโปรงเดิมสวยมากนะครับยังพร้อมใช้งานแผงฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีมากนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับคันนี้นะครับตอนนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับว่ารถที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยภายในของเขานะครับจะสวยเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทที่เดียวติดนะครับไม่มีงอแงนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับมาดูกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับในส่วนของแผงประตูจะได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเบจนะครับที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเป็นแบรนด์ premium car นะครับก็จะตกแต่งด้วยลายไม้กันซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ก็เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับมีไฟตรงประตูให้ทั้ง4ประตูเลยนะครับกระจกเนี่ยปรับออโต้นะครับอันนี้อาจจะถลอกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของระบบ central lock นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับลำโพงด้านบน 1 ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่าง 1 ตัวนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ แผ่นเพจต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจนนะครับ Honda Accord นะครับทั้ง 4 มุมอยู่ครบหมดเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งาน นะครับมาดูโครงสร้างด้านในกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสามารถ ปรับเสียงลดเสียงเครื่องเล่นวิทยุ CD ได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้มีในส่วนของระบบ cruise control ล็อกความเร็วให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 4 ลูกนะครับ2คู่หน้าแล้วก็เบาะนะครับคู่หน้าเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเรือนไมล์นะฮะ ไมล์นะครับคันนี้เป็นไมล์เดิมแท้จากโรงงานนะครับไมล์อยู่ที่ 151,802 โลเท่านั้นนะครับ 151,802 โลนะครับรถปี 2011.12 นะครับไมล์ 150,000 นะครับเฉลี่ยวิ่งปีละไม่ถึง 20,000 โลเลยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับส่วนเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะฮะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับนะครับหรือว่าคนนั่งข้างๆก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันต่อเลยนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเบจด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้จะตกแต่งเป็นสีเทานะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ดูเป็น premium car มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับอุณหภูมิหรือว่าเวลานะครับแล้วก็เป็นแอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของวิทยุนะครับ
การตำรวจแห่งชาติ ขอกราบเรียนต่อท่านผู้
CD เดิมแท้จากโรงงานนะครับนี้สามารถเสียบสาย AUX USB ได้ปกติเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับชั้นบนนะฮะชั้นล่างนะครับแล้วก็ตกแต่งฐานเนี่ยด้วยลายไม้ทั้งหมดนะครับก็ดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็ดูหรูหรานะครับในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังเย็บนะครับเป็นหนังเย็บนะในส่วนของที่วางแก้วนะครับครบถ้วนนะครับที่พักแขนนะครับคันนี้เป็นเบรกมือนะครับอยู่ด้านข้างเช่นเดิมที่พักแขนเป็นหนังนะครับด้านในนะครับจะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟให้1ช่องนะครับแล้วก็ช่องเสียบสาย USB ให้ด้วยนะครับตรงนี้ เบาะนะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยอันนี้คือสภาพเบาะที่รถเพิ่งได้เข้ามานะครับก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคู่หน้านะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆนะครับในส่วนของ ที่บังแดดนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะครับที่บังแดดก็เดิมๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ2แผนที่นะครับที่เก็บแว่นตานะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ อันนี้ผมเอียงเบาะค่อนข้างเยอะนะ จริงๆแล้วพื้นที่นั่งนะครับค่อนข้างสบายนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดิมนะครับ ที่พักแขนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ดูหรูหราด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ช่องเก็บของทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้ก็ได้ในส่วนของพรมนะฮะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับด้ายสีเบจนะครับ เพื่อเข้ากับตัวรถนะครับ หรือว่าสีภายในนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านข้างประตูของด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเลยทั้ง 4 จุดนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ประตูนะเป็นประตูสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคานะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเจิมนะฮะ มีไฟนะครับ ด้านหลังแยกให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟดวงกลางอีกนะครับ ถือว่าคันนี้ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้นะ เบาะนี้นะครับ สามารถพับได้อย่างที่ผมแจ้งเลยนะ แล้วก็เนี่ย ถุงพลาสติกนี่ยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าตัวเบาะนะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับ เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ หรือรถพรีเมียมคาร์อีกหนึ่งคันนะฮะที่น่าใช้งานมากๆแล้วครับ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ และราคาเพียง 410,000 บาทนะครับ ใครสนใจย้ำอีกครั้งนะครับ โทรมาเลยนะครับ เบอร์โทรที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพนะครับ มินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับ มาดูโครงสร้างของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ 2,000 cc เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเดิมแท้จากโรงงานนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้อยู่นะฮะก็เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็เงียบทำงานได้ปกติเลยนะครับ รอยแต้มสีเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ มีค้ำโช้คให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เบ้าโช้คนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เบ้าโช้คเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวน็อตนะครับ โครงสร้างฝาค้ำโช้คนะครับคันนี้จะเป็นคานค้ำโช้คนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากมี ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แนะนำเลยนะครับกับพรีเมียมคาร์นะครับ ราคา 410,000 บาทนะครับ เปิดตัวป้ายแดง 7 หลักนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ อีกรอบนะครับ กรุงเทพนะครับ มินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ